สิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับนม อย.ชี้แจงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นมในตลาดไทย ข้อความแจ้งเตือนสำหรับผู้บริโภคนม อย.สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ขอเตือนผู้บริโภคในประเทศไทยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นมที่วางจำหน่ายในท้องตลาด ในปัจจุบันมีหลายประเภทของผลิตภัณฑ์นมที่มีอยู่ในตลาดไทย ตั้งแต่น้ำนมโคสด 100% จนถึงน้ำนมที่มีส่วนผสมของนมผงและส่วนประกอบอื่นๆ อย.ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์นมที่ผ่านการตรวจสอบแล้วมีคุณภาพและปลอดภัยตามมาตรฐาน และมีคุณค่าทางโภชนาการ แต่ที่น่าสนใจคือการปรุงแต่งรสชาติของนมอาจมีข้อผิดพลาดที่น่าสนใจหลายผลิตภัณฑ์นมอาจมีสารเสริมอาหารเพิ่มเติมเพื่อปรับรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งอาจไม่เหมาะสำหรับบางคน อย.ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์นมทุกประเภทที่ได้รับอนุญาตจากอย.ต้องไม่มีสารปฏิชีวนะ ฮอร์โมน หรือจุลินทรีย์ก่อโรคความปลอดภัยและคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด คำแนะนำสำหรับผู้บริโภค ก่อนซื้อนม อย่าลืมตรวจสอบฉลากผลิตภัณฑ์ต้องมีเลขอย.และข้อมูลส่วนประกอบที่ชัดเจนอ่านฉลากโภชนาการเพื่อตัดสินใจในการเลือกซื้อนมที่มีสารอาหารตามที่ต้องการหรือมองหาสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพบนหน้ากล่อง คุณคิดว่าอย.ทำหน้าที่อย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์นมในประเทศไทย อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น